สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์บอยศรัทธาอาคมได้ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความเชื่อแบบจีนๆกันครับท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมฮะว่าเวลาเราไปตามวัดหรือตามศาลเจ้าจีนนะฮะเรามักจะพบเจอสิงโตตัวโตๆอยู่หน้าศาลเจ้านะฮะมีอยู่2ตัวซ้ายขวานะฮะหรือแม้กระทั่งบางที่นะฮะที่เราไปเจออย่างเช่นฮวงซุยหลุมฝังศพก็จะมีสิงโตนะฮะตัวเล็กๆหน่อยนะฮะอยู่ที่หน้าหลุมฝังศพหรือหน้าฮวงซุยนะฮะซึ่งแต่ละที่แต่ละอย่างนั้นนะฮะการใช้วัสดุในการเขาเรียกว่าในการทำสิงโตก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้เอาไว้คุยเอาไว้เล่ากันในเขาเรียกคลิปหลังๆนะฮะแต่คลิปวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันก่อนว่าสิงโตที่เฝ้าอยู่ตามหน้าศาลเจ้าหรือสิงโตบางที่นะฮะบ้านคนรวยๆบางที่ก็จะมีสิงโตตัวใหญ่ๆอยู่หน้าบ้าน บางท่านนะฮะอาจจะมองโอ๊ยเป็นยังไงอาจารย์บอกอ่ะผมมีตัวอย่างนะผู้ชมครับนี่ ผมเตรียมมาแล้วท่านผู้ชมครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะสิงโตจีนหน้าตาอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าสิงโตไทยกับสิงโตจีนเนี่ยหลักความเชื่อเนี่ยคล้ายๆแต่ไม่เหมือนกันและที่สำคัญก็คืออะไรครับก็คือว่าสิงโตไทยและสิงโตจีนเนี่ยมีการแยกเพศที่อาจจะไม่เหมือนกันวันนี้เราคุยแต่แบบจีนๆเท่านั้นครับและเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าสิงโตจีนนะฮะตัวผู้และตัวเมียนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรกันครับ ครับท่านผู้ชมเองบางทีอาจจะเข้าใจว่าสิงโตก็หน้าตาก็เหมือนกันจะมีตัวผู้ตัวเมียด้วยหรือมีครับและที่สำคัญต้องวางให้ถูกจุดถูกที่ถูกทางด้วยคุณวางสลับถ้าในความเชื่อแบบฮวงจุ้ยจีนไม่ได้ครับคุณต้องวางให้ถูกและที่สำคัญต้องรู้ด้วยว่าสิงโตตัวนั้นคือเพศผู้หรือเพศเมีย นะฮะหลายคนบอกอาจารย์บอยดูยังไงนะฮะดูอย่างนี้ท่านผู้ชมแต่บางคนอาจจะบอกเฮ้ยไปดูอวัยวะเพศมันหรือเปล่าไปดูเขาเรียกกันนะไปดูตรงในส่วนสืบพันธุ์ของเขาหรือเปล่าตรงนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะผู้ชมนะฮะเราแค่ดูองค์ประกอบเราก็จะรู้แล้วว่าสิงโตตัวนั้นคือตัวผู้หรือตัวเมียครับเรามาดูกันครับผมหยิบมาตัวแรกก่อนเลยท่านผู้ชมนะครับตัวนี้ผมหยิบมา2ตัวก่อนดีกว่านะฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูกันเองก่อนนะฮะว่า2ตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง นะครับ2ตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะฮะหน้าตาก็จะเหมือนกันนะใส่ก็เรียกลูกกระพวนที่คอก็เหมือนกันแต่ที่เท้าท่านผู้ชมดูที่เท้านะฮะที่เขาเหยียบอยู่นั้นนะฮะที่มันแตกต่างกันนะครับเอาอย่างตัวนี้ก่อนตัวแรกนะฮะผมให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงใกล้ๆนะฮะใกล้ๆเลยนะฮะสังเกตให้ดีนะฮะที่เท้าตรงนี้นะฮะ จะเหยียบลูกบอลอยู่นะฮะตัวผู้ ตัวนี้คือตัวผู้ครับนะฮะเหยียบลูกบอลคือการเล่นหรือการทำงานเพราะฉะนั้นตัวผู้เนี่ยก็จะเหยียบลูกบอลอยู่ข้างหนึ่งนะฮะส่วนตัวเมียท่านผู้ชมครับตัวเมียนี่ตามคติท่านผู้ชมดูนะฮะเห็นไหมฮะจะเหยียบลูกตัวเล็กๆอยู่ที่เท้านะฮะตรงนี้ที่เท้านี้นะฮะสังเกตได้ดีนะฮะตามคติก็คือตัวเมียต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเลี้ยงดูลูกนะครับหรือเพื่อที่จะ สืบพันธุ์หรือเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าทำให้ วงตระกูลเนี่ยก้าวหน้าต่อไปคือมีลูกมีหลานสืบทอดวงตระกูลนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเรารู้ใช่ไหมครับว่าถ้าตัวผู้อย่างนี้นะฮะก็คือเหยียบลูกบอลตัวเมียก็คือเหยียบลูกเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นสิงโตตัวผู้ตัวเมียเราสามารถที่จะแยกเพศออกแล้วว่าตัวไหนคือตัวผู้ตัวไหนคือตัวเมียนะครับ ครับท่านผู้ชมครับการจัดวางก็เช่นเดียวกันนะฮะในหลักของฮวงจุ้ยจีนหรือหลักแบบความเชื่อคตินิยมทางจีนจะไม่เหมือนทางไทยนะฮะเพราะฉะนั้นการจัดวางจะแตกต่างกันครับผมให้ดูนะฮะ เวลาเขาจัดวางสิงโตไว้ที่ข้างหน้านะฮะเวลาท่านผู้ชมหันหน้าเข้ามานะฮะหันหน้าเข้ามานะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าถือผิดไหมเดี๋ยวนะโอเคนะฮะเวลาหันหน้าเข้ามานะท่านผู้ชมหันหน้ามาดูมองสิงโตนะฮะสมมุติเรามองเข้ามาปั๊บ ตัวเมียนะฮะต้องอยู่ทางซ้ายมือของเราหรือทางขวามือของบ้านหรือศาลเจ้าเช่นสมมติที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นศาลเจ้าสมมุตินะฮะแล้วเรากำลังจะเดินเข้ามาในศาลเจ้านะฮะพอจะเดินเข้ามาปั๊บนะฮะซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คืออยู่ด้านขวามือของศาลเจ้าถูกไหมฮะก็จะมาเป็นตัวเมีย นะฮะส่วนเดี๋ยวผมเริ่มสับสนนิดนึงนะฮะมันต้อง <laughs> ส่วนด้านขวามือของท่านผู้ชมนะฮะหรือซ้ายมือของศาลเจ้านะฮะก็จะเป็นตัวผู้ สังเกตให้ดีนะฮะขวา ของศาลเจ้าหรือซ้ายมือของท่านผู้ชมที่จะเดินเข้าศาลเจ้าก็คือตัวเมียตัวเมียเป็นยังไงครับเหยียบลูกอยู่นะครับส่วนซ้ายมือของศาลเจ้าที่ผมอยู่สมมติผมอยู่ในศาลเจ้าผมมาหน้าออกอยู่นะฮะซ้ายมือของศาลเจ้าคือตัวผู้ท่านผู้ชมกำลังจะเดินเข้ามาในศาลเจ้าขวามือของท่านผู้ชมก็คือตัวผู้ครับตัวผู้คือเหยียบ ลูกบอลอยู่นะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะการวางสลับ สำหรับแบบจีนถือว่าไม่ถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเราวางสลับตำแหน่งนะฮะอย่างเช่นให้ตัวเมียอยู่ฝั่งนี้นะฮะตัวผู้อยู่ฝั่งนึงนะฮะจากที่ตัวผู้ต้องอยู่ฝั่งนี้ตัวเมียอยู่ฝั่งนี้พอเราวางสลับเท่านั้นแหละครับอำนาจการจัดการก็จะสลับกันนะครับจากที่ปกติแล้วผู้ชายเป็นใหญ่ก็จะกลายเป็นผู้หญิงเป็นใหญ่หรือแม้กระทั่งบริวารก็จะใหญ่กว่าคนที่เป็นเจ้านายเจ้านายไม่สามารถที่จะคุมบริวารได้เพราะแล้วดีที่สุดครับวางให้ถูกต้องครับสมมุติผมคือศาลเจ้าขวามือของผมก็คือตัวเมียศาลเจ้าคือด้านขวามือของศาลเจ้าหรือซ้ายมือท่านผู้ชมคือตัวเมีย ด้านซ้ายมือของศาลเจ้าหรือขวามือท่านผู้ชมเวลาเดินเข้าก็คือตัวผู้ครับนะครับเอาละท่านผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่า คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีสาระเล็กน้อยให้กับท่านผู้ชมนะฮะลองไปตามศาลเจ้าแล้วลองสังเกตดูนะว่าต้นไหนตัวผู้ต้นไหนตัวเมียแล้วที่ผมบอกวางนั้นถูกต้องแค่ไหนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ